กลับมาพบกันเป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับสำหรับงาน Bangkok International Motor Show สองพันสิบหก ซึ่งได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ และแน่นอนครับว่าในปีนี้แม้จะมีการปรับโครงสร้างภาษีรถยนต์ใหม่ ตามค่าไอเสียมลพิษ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนรักรถนะครับ เพราะงานนี้ได้รวบรวมยนตกรรมใหม่ๆ และโปรโมชั่นแคมเปญจากหลากหลายค่าย มาให้ลูกค้าได้เลือกอย่างจุใจกันเลยทีเดียวครับ สำหรับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบเจ็ด นี้นะครับ Suzuki นำความตื่นเต้นเร้าใจมาสู่คนไทยอีกครั้ง โดยการเปิดตัวรถยนต์ สอง รุ่นใหม่ล่าสุดที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ โดยไฮไลท์ของงานรุ่นแรกเป็น Suzuki Swift Sai Special Edition กับความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว Iconic Design ตามแบบฉบับของ Swift มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นสะดุดตากับไฟ แอล อี ดี สัญลักษณ์ไฟ Emblem และฝาถังน้ำมันดีไซน์พิเศษภาษาญี่ปุ่น พร้อมทั้งล้ออลูมิเนียมอลลอยดีไซน์ใหม่ สิบหก นิ้ว อีกทั้งยังขับเคลื่อนสะดวกสบายด้วยระบบเปลี่ยนเกียร์แบบ Paddle Shift และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control เท่านั้นยังไม่พอนะครับ Suzuki ยังเปิดตัวรถยนต์อเนกประสงค์ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง New Suzuki Ertiga ที่มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตผสมผสานกับความหรูหราอย่างลงตัว โดยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่สไตล์โฉบเฉี่ยวพร้อมไฟ แอล อี ดี และไฟตัดหมอก ล้ออลูมิเนียมดีไซน์ใหม่ สิบห้า นิ้ว โดยภายในเต็มไปด้วยฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ โดยระบบปรับอากาศแถวหลัง และเบาะที่สามารถปรับตามความต้องการได้หลากหลาย โดยภายในงานมิสเตอร์โยจิ มุโรสกะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ทำการเปิดตัว New Suzuki Swift Sai Special Edition และ New Suzuki Ertiga อย่างเป็นทางการ พร้อมการแสดงโชว์ที่ตื่นเต้นสนุกสนานเร้าใจ เพื่อสร้างสีสันให้กับงานนี้โดยเฉพาะเลยครับ คุณผู้ชมสามารถสัมผัสและทดลองขับรถยนต์คุณภาพทุกรุ่นของ Suzuki พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้ที่บูธรถยนต์ Suzuki ในงานมอเตอร์โชว์และโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศได้แล้ววันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Suzuki Call Center หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช